ช่วงนี้แหละที่พีคสุดคือช่วงมกราคมกุมภา ช่วงเช้านะครับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะมีปริมาณที่สูงกว่าปกติ สังเกตอาการนะครับ ถ้าบางทีเนี่ยคนสูดเข้าไปแล้วจะรู้สึกว่าแสบจมูกหายใจไม่ออกนะครับ หรือถ้ามีอาการหนักๆเนี่ยอาจจะมีอาการของเลือดกำเดาที่ไหลออกมา จริงเรารู้จัก พี เอ็ม สองจุดห้า มาสัก ห้า ปีแล้ว พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยจะมาหนักคือช่วงเช้านะครับ บ่ายๆเนี่ยจะเริ่มลดลงแล้ว ช่วงเช้านะครับที่มีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เยอะๆเนี่ยนะครับพยายามอย่าออกกำลังกาย คนที่อยู่ตึกสูงเนี่ยต้องระวังนิดนึงครับ ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยคืออยู่บริเวณพื้นดินเนี่ยจริงๆไม่เข้มข้นเท่าไหร่ แต่ยิ่งอยู่สูงๆเนี่ยนะครับปริมาณมันจะเยอะ หลายๆท่านที่อยู่คอนโดตึกสูงนะครับไม่ใช่เปิดรับอากาศช่วงเช้าแล้วคิดว่าเราจะได้อากาศบริสุทธิ์แต่จริงๆนั่นก็คือฝุ่นที่เต็มๆกับอีกส่วนหนึ่งที่เราทำได้ก็คือว่าเข้าไปในห้องที่มีเครื่องฟอกอากาศเราจะเลือกใช้ต้นไม้ที่ช่วยฟอกอากาศนะอาจจะเป็นพวก ลิ้นมังกรไทรใบสักครับก็จะทำให้เราอยู่กับมันได้ ทางภาครัฐเองเนี่ยนะครับพยายามให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับประชาชนอย่าให้ตื่นตระหนกมากเกินไปพยายามควบคุมนะครับโดยใช้กฎหมายนี่แหละตรวจลดฝุ่นควันดำอะไรต่างๆนะครับหรือลดการใช้รถยนต์ที่ปล่อย มลพิษเยอะๆภาคเกษตรกรช่วงที่เป็นหน้าหนาวลดการเผาในที่โล่งประชาชนทั่วไปเนี่ยก็พยายามเลี่ยงเวลาถ้าเรารู้สึกว่าเราเซนซิทีฟมากๆนะครับรู้สึกว่าสุขภาพเราไม่ค่อยดีเราก็ต้องดูแลตัวเอง จริงๆแล้วเนี่ยลาดกระบังเองก็ไม่เคยหยุดนิ่งเราเริ่มตั้งแต่ไปวัดฝุ่นเข้าใจพฤติกรรมฝุ่นช่วงที่สองเราเริ่มเข้าสู่กระบวนการที่จะให้ข้อมูลประชาชนช่วงที่สามเองเนี่ยเรากำลังทำนวัตกรรมเกี่ยวกับการกำจัดฝุ่นง่ายที่สุดอาจจะเป็นระบบ indoor กลุ่มที่เป็นตัวอย่างที่ sensitive มากที่สุดคือกลุ่มเด็กนะครับกลุ่มเปราะบางต่างๆนะครับเราก็เลยคิดว่าน่าจะมี ตู้ที่เป็นอเนกประสงค์นะครับเป็นที่พักรอเวลาที่เรานั่งรถเมล์นะครับหรือพักคอยผู้ปกครองนะครับก็จะเป็นมี clean room ต่างๆเนี่ยพวกนี้ก็จะช่วยทำให้เราอยู่กับมันได้อย่างเข้าใจ สี่ห้า ปีมาเนี้ยเราเริ่มเข้าใจเรื่องฝุ่นมากขึ้นเรามีเครื่องมือที่ทันสมัยนะครับมีเทคโนโลยีที่วัดได้รู้เรื่องของฝุ่นนะครับอย่าตระหนกกับมันนะครับแต่ตระหนักรู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถใช้ชีวิตกับมันได้เราก็ต้องปรับพฤติกรรมเราให้เหมาะสมและอยู่กับมันให้ได้